เริ่มแล้วครับกับเทศกาลกินเจที่ หนึ่ง ปีมี หนึ่ง ครั้งจัดเพียง เก้า วันเท่านั้น วันนี้เป็นวันล้างท้องวันแรกร้านยี่สิบห้านอจับโหงวคือคนเยอะมากแต่ผมมาถึงคนเข้ามาไม่เคยขาดสายเลยจะบอกว่าร้านนี้อาหารเจไม่ได้มีเฉพาะคนกินเจทานแล้วนะผมก็หนึ่งคนไม่กินเจมาทานร้านนี้เพราะที่นี่คือตำนานความอร่อยที่บ้านผมคือมากินบ่อยมากอันนี้คือตุ๋นกะหล่ำมาแบบหัวใหญ่ๆตุ๋นจนเปื่อยนุ่มจะละลายในปาก
หยี่ ตั้ง และ เพราะ ที่ แต่ อย่าง เสิร์ฟ แทบ โห
อันเนี้ยปกติเขาก็มีขายนะครับบอกเลยต้องสั่งอร่อยจริงๆเมนูที่มีขายเฉพาะเทศกาลกินเจชอบอันนี้มากปลาร้าเจกับผักสดโคตรดีกินเครื่องสมุนไพรมากนี่ก็เด็ดครับกะเพรากับแกงเขียวหวานเจผมบอกเลยใครที่อยากเริ่มกินเจสามารถเริ่มได้เลยนะเพราะเมนูอาหารเขาไม่ได้แตกต่างกว่าปกติเท่าไหร่รสชาติก็จะเป็นเอกลักษณ์ของอาหารเจเลยครับคือจะไม่รสจัดจนเกินไปทานง่ายใครที่ชอบธัญพืชผมแนะนำอันนี้จอธัญพืชครับให้ทุกคนดูไส้ด้านในแน่นๆเลยด้านนอกจะมีความกรอบไม่อมน้ำมันอร่อยครับช่วงเทศกาลกินเจแต่ละวันเมนูจะสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับท้ายมื้อนี้ด้วยน้ำสมุนไพรเย็นชื่นใจและพลาดไม่ได้กับชาผลไม้ที่ใส่เนื้อผลไม้มาด้วยชื่นมากสำหรับใครที่กินเจอยู่แล้วหรืออยากลองกินดูแนะนำร้านนี้เลยครับยี่สิบห้านอจับโหงกัดร้านมาจากวงเวียนสถานีรถไฟซ้ายตรงธนาคารกรุงเทพจะเจอร้านเลยช่วงกินเจร้านจะเปิด
วัน ส่วน ผม กิน หอม อัน ส่วน ไม่เลี่ยน หอย เลย ติด สด สำ ผม หยี่ พิกัดถ้า เลี้ยว
สิบโมงถึงสองทุ่มครับไหนใครเคยมาลองแล้วบ้างเมนูไหนคอมเมนต์บอกหน่อยเฟรมถ้าไม่อยากพลาดร้านเด็ดๆในพิษณุโลกลืมกดติดตามผมไว้นะครับ
ชอบ ผม อย่า